มะเร็งปากมดลูกไม่อยากเป็นจะทำยังไงดีคะ เราต้องเรียนรู้และก็ป้องกันตนเองกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นต่อเนื่องนะคะ จากกลุ่มของมะเร็งเต้านมก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะ ซึ่งเป็นอุบัติการณ์หนึ่งที่ผู้หญิงเรานะคะ ต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็เป็นอันดับสองที่พบเจอต่อจากมะเร็งเต้านมนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นเรามาศึกษาไปด้วยกันนะคะ จากภาพจะเห็นนะคะว่าปากมดลูกเป็นอย่างนี้นะคะ อ่านะคะ แล้วถ้าเซลล์ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเริ่มมีเนื้อเยื่อมะเร็งก็จะเริ่มแบบนี้นะคะ มีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ มีการ ฟอร์มจุดนะคะ เนื้อเยื่อมะเร็งมากขึ้น พอระยะลุกลามก็คือจะขยายวงกว้างขึ้นนะคะ ก็จะมีอาการตกเลือดนะคะ cervical cancer นะคะ ก็คือมะเร็งปากมดลูกนะคะ cervix cervix นั่นเองนะคะ ปากมดลูก มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์สตรีนะคะ เป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในบรรดามะเร็งทั้งหมดต่อรองจากเต้านมนะคะ และทำให้ผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากโรคนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะ ปากมดลูกเนี่ยเป็นอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ที่ต่อจากมดลูกในช่องท้อง แล้วก็ยื่นออกในช่องคลอดนะคะ ปากมดลูกเป็นทางผ่านของเลือดประจำเดือน ซึ่งมาจากมดลูกนะคะ เยื่อบุมดลูกลอกตัวนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้า ถ้านะคะขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วน้ำอสุจิไปอยู่ในช่องคลอด ก็จะเข้าไปอยู่ในมดลูกทางปากมดลูก เมื่อเกิดปฏิสนธิกับไข่นะคะ คุณผู้หญิงก็จะเกิดการตั้งครรภ์ เพราะว่ามีการฝังตัวนะคะ ของทารกตัวน้อยๆนะคะ ในโพรงมดลูกนะคะ เกิดการปฏิสนธินะคะ การฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิแล้วนะคะ ในโพรงมดลูก และก็จะคลอดออกมาตามช่องคลอด นี่คือหน้าที่ของโพรงมดลูกนะคะ ต่อมานะคะ ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ สาเหตุนะคะ เกิดจากเชื้อนะคะ Human Papilloma นะคะ ไวรัส เอช พี วี นะคะ Human Papilloma Virus นะคะ เอช พี วี จำเชื้อนี้ไว้นะคะ เป็นเชื้อที่ติดต่อไปยังบุคคลอื่นๆได้จากการมีเพศสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของผู้หญิงเนี่ยนะคะ อาจจะเคยได้รับเชื้อนี้มาแต่ร่างกายสามารถกำจัดออกไปได้ และถ้าภูมิต้านทานเราแข็งแรงนะคะ เชื้อนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะนะคะ แต่มีบางส่วนที่กำจัดเชื้อไม่ได้หมด ก็จะทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยง มีปัญหาเนื้อเยื่อบริเวณปากมดลูก และเกิดภาวะต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะ ของการเปลี่ยนแปลงบริเวณปากมดลูก ไม่ว่าจะเป็นหูดหงอนไก่ มะเร็งปากมดลูก และอื่นๆนะคะ ปัจจัยอื่นนอกจากเชื้อ เอช พี วี แล้วก็จะมีนะคะที่สมมุติว่าความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดขึ้นของมะเร็งปากมดลูกก็คือจะพบใน ผู้หญิงที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะอายุก็เป็นปัจจัยเสี่ยงมีคู่นอนหลายคนนะคะทำให้ได้รับเชื้อ เอช พี วี ที่หลากหลายมากขึ้น สูบบุหรี่นะคะมีบุตรจำนวนมากหรือร่างกายมีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเป็นโรคเอดส์นั่นเองนะคะไม่เคยตรวจภายในนะคะเพื่อค้นหาร่องรอยระยะก่อนเป็นมะเร็งเลยนะคะซึ่งช่วงเวลานี้เองที่ผู้ป่วยจะไม่ค่อยแสดงอาการแต่สามารถตรวจพบได้ด้วยการตรวจทางเซลล์วิทยาที่เรียกว่าแปปสเมียร์นะคะถ้าสามารถรักษาแล้วก็ตรวจพบรอยโรครอยโรคในระยะนี้ได้เราก็จะป้องกันการเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นั่นเองนะคะก็คือหัวใจของการ พบเจอมะเร็งปากมดลูกก่อนก็คือต้องแปปสเมียร์นะคะการตรวจภายในแล้วก็แปปสเมียร์ให้ได้นะคะเพื่อตรวจหาเชื้อ นะคะเราก็จะป้องกันตนเองได้การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหมายถึงการตรวจหาการเปลี่ยนแปลงของเซลล์เนื้อเยื่อบริเวณปากมดลูกก่อนที่จะมีอาการเป็นการหารอยโรคนะคะก่อนเป็นมะเร็งและระยะมะเร็งเริ่มแรกเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้เกิดมะเร็งปากมดลูกนั่นเองนะคะดังนั้นรักษามะเร็งระยะนี้จึงได้ผลที่สุดเยี่ยมนะคะวิธีการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะมีหลายวิธีในปัจจุบันแต่ที่นิยมใช้ก็คือการตรวจเซลล์มะเร็งปากมดลูกด้วยเซลล์วิทยาหรือเขาเรียกแปปสเมียร์นะคะ ซึ่งแพทย์จะทำการตรวจเช็คให้ขณะทำการตรวจภายในนะคะแล้วก็จะนัดฟังผลนะคะอีกครั้งในภายหลัง แต่ปัจจุบันนี้จะมีการส่งผลตรวจไปที่บ้านนะคะตามความผิดปกติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะนัดมารับการรักษาอย่างถูกวิธีต่อไปนะคะการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยเซลล์วิทยาร่วมกับการตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ชนิดที่มีความเสี่ยงสูงการตรวจวิธีนี้มีข้อดีคือแพทย์สามารถให้การดูแลเซลล์ปากมดลูกที่ผิดปกติได้ดีขึ้นแต่มีข้อเสียก็คือผู้ป่วยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก นะคะในปัจจุบันผู้หญิงไทยเนี่ยตรวจภายในนะคะพร้อมตรวจแปปสเมียร์เนี่ยในกลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์แล้วประมาณสามปีหรืออายุมากกว่าสามสิบปีก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็มีนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้นะคะว่าในระยะรอยโรคก่อนเป็นมะเร็งนะคะมะเร็งระยะเริ่มแรกเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการแต่เมื่อรอยโรคเป็นมากขึ้นก็จะมีอาการดังต่อไปนี้คือมีเลือดออกหลังการมีเพศสัมพันธ์ หรือหลังการสวนล้างช่องคลอดหรือตรวจภายในมีเลือดออกทางช่องคลอดที่ไม่ใช่รอบประจำเดือนมีเลือดออกทางช่องคลอดหลังจากหมดประจำเดือนไปนานแล้วหรือเรียกวัยทองมีตกขาวมากขึ้นมีกลิ่นปวดท้องน้อยหรืออุ้งเชิงกรานเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ควรพบหรือปรึกษาสูตินรีแพทย์เพื่อหาความผิดปกติโดยเร็วนะคะอันนี้ก็เป็นอาการเตือนเบื้องต้นนะคะ ถ้าแพทย์ตรวจแปปสเมียร์แล้วมีเซลล์ผิดปกติ แพทย์ก็จะนัดตรวจส่องกล้องเพื่อขยายดูบริเวณปากมดลูกเพื่อหาความผิดปกติและตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ แต่ถ้าตรวจพบความผิดปกติบริเวณปากมดลูกด้วยตาเปล่า แพทย์จะทำการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเลยนะคะ ซึ่งถ้าทราบว่ามีความผิดปกติของเซลล์มดลูกอยู่ในระยะก่อนเป็นมะเร็งหรืออยู่ในระยะเป็นมะเร็งเริ่มแรกๆนะคะ กรณีที่มีรอยโรคระยะก่อนเป็นมะเร็ง แพทย์จะทำการรักษาด้วยการตรวจติดตามการจี้ความเย็นการตัดชิ้นเนื้อปากมดลูกด้วยห่วงไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ หากรอยโรคเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วนะคะ แพทย์จะทำการตรวจเพิ่มเติมต่อไป นะคะ เพื่อค้นหา ระดับนะคะว่าเป็นมะเร็งระยะไหนก็จะมีระยะที่หนึ่งเป็นระยะต้นระยะที่สองถึงสามเป็นระยะกลางระยะที่สี่เป็นระยะสุดท้าย ซึ่งแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆด้วยเช่นตับปอดกระดูกนะคะ ดังนั้นหากเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งหรือมะเร็งปากมดลูกระยะต้นแพทย์อาจใช้การผ่าตัด ซึ่งผลการรักษาดีมากโอกาสก็หายสูงด้วยนะคะ หากเป็นมะเร็งระยะกลางการรักษาส่วนใหญ่ก็หลังผ่าตัดเราก็จะใช้รังสีรักษาร่วมด้วย ต่อด้วยยาเคมีบำบัด ซึ่งผลการรักษาก็ดีพอสมควรเหมือนกันนะคะ หากเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายการรักษาส่วนใหญ่จะทำได้เพียงแค่ประคับประคองบำบัดอาการปวดของผู้ป่วย ผลการรักษาก็เลยไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นถ้าเรารู้ก่อนปลอดภัยก่อนนะคะ ผู้หญิงเราป้องกันตนเองดีที่สุดค่ะ การใช้เคมีบำบัดหรือ chemotherapy นะคะ หรือคีโม การรักษาด้วยยาเคมีบำบัดเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง โดยแพทย์จะรักษาโดยใช้เคมีบำบัดในปริมาณเล็กน้อย ร่วมกับการใช้รังสีรักษา สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลามเฉพาะที่โดยยาเคมีบำบัดจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของรังสีรักษามากขึ้น ก็คือใช้การรักษาร่วมกันสองตัว อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะแพร่กระจายเซลล์เนี่ย แพทย์มักจะรักษาด้วยวิธีอื่นนะคะ หรือวิธีที่ให้ยาเคมีบำบัดเป็นหลัก เพื่อป้องกันเซลล์มะเร็งกระจายไประยะอื่นไปอวัยวะอื่นด้วยนะคะ การผ่าตัดในเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะ ที่เจอในระยะแรกๆ แพทย์จะทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเป็นการรักษาโดยทั่วไปที่แพทย์แนะนำนะคะ เพื่อทำการผ่าตัดมดลูกแบบกว้างก่อนนะคะ โดยแพทย์จะทำการผ่าตัดปากมดลูก มดลูกและส่วนบนของช่องคลอดรวมไปถึงเนื้อเยื่อด้านในและเลาะต่อน้ำเหลืองในอุ้งเชิงกรานออก แต่หากปากมดลูกมีขนาดเล็กมากและมีระยะและเป็นแค่ระยะเริ่มต้นผู้ป่วยอาจได้รับการรักษาเป็นการผ่าตัดเพียงปากมดลูกหรือมดลูกเท่านั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามกรณีที่ผู้ป่วยต้องการมีบุตรในอนาคตนะคะ ก็ยังมีการเลือกการผ่าตัดที่สามารถเก็บการเก็บมดลูกไว้ได้อยู่นะคะ ก็คือผ่าตัดปากมดลูกนะคะ ซึ่งแพทย์จะแนะนำให้นะคะว่าเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการรักษาต่อไปแพทย์ต้องให้ข้อมูลกับคนไข้นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ยังอยากมีบุตรอยู่นั่นเองนะคะ การรักษามะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็ ป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกหรือ เอช พี วี นะคะในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี โดยสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นตรวจเจอมะเร็งปากมดลูกก็มีทางเลือกในการรักษามะเร็งปากมดลูกอยู่หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การใช้รังสีรักษา การใช้เคมีบำบัด หรือการร่วมกันในการรักษานะคะ ก็คืออาจจะใช้ สองถึงสาม วิธีในการรักษาต่อไปนะคะ การใช้รังสีรักษานะคะ หลังทราบผลชิ้นเนื้อและพบว่ามีความเสี่ยงในการกลับเป็นซ้ำ แพทย์ก็จะใช้วิธีการรักษาโดยใช้รังสีรักษาเพื่อร่วมรักษาเพิ่มเติมหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลามเฉพาะที่นะคะ แพทย์มักจะแนะนำให้รักษาด้วยรังสีรักษาร่วมกับการให้เคมีบำบัด เป็นการรักษาหลัก รักษารังสีรักษามีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือฉายรังสีระยะไกลนะคะ เขาเรียก external นะคะ external beam radiation therapy นะคะ วิธีการนี้เป็นการรักษาด้วยรังสีที่มาจากเครื่องกำเนิดรังสี แพทย์จะทำการฉายรังสีไปยังจุดที่ผิดปกติ อีกวิธีหนึ่งคือการรักษาโดยใช้รังสีระยะใกล้นะคะ Brachial นะคะ Brachy นะคะ Brachy therapy นะคะ โดยแพทย์จะให้แร่นะคะ ผ่านด้านในช่องคลอดเป็นระยะเวลาสั้นๆ ก็คือฝังแร่ลงไปนั่นเองนะคะ การใช้รังสีรักษาจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนก่อนกำหนดได้นะคะ จึงต้องพยายามอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจนะคะ ว่าหลังการรักษาไปแล้วอาจจะไม่มีประจำเดือนอีกนะคะ นอกจากนี้วิธีการรักษาโดยใช้ยารักษาแบบมุ่งเป้านะคะ targeted drug therapy นะคะ แพทย์มักจะใช้การรักษาแบบนี้ควบคู่ไปกับการรักษาด้วยเคมีบำบัดนะคะ การรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดก็ถูกนำมาใช้ในการรักษามะเร็งปากมดลูกในระยะแพร่กระจายนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบอื่นๆแล้ว การรักษาแบบนี้จะช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในการกำจัดเซลล์มะเร็งนะคะ อย่างไรก็ตามวิธีนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะคะ เพราะว่ามีการลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆแล้วบางทีต้องรักษาแบบประคับประคองช่วยกันไปด้วยนะคะ ในการรักษาผลข้างเคียงของการรักษาขึ้นอยู่กับว่าเป็นการรักษาแบบใดโดยทั่วไปหากรักษาด้วยการผ่าตัดผู้ป่วยมักมีภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงในการผ่าตัดก็คือเสียเลือดมากหลังผ่าตัดใหม่ๆอาจจะมีแผลติดเชื้อ แต่ถ้ารักษาด้วยวิธีฉายรังสีส่วนใหญ่มักมีผลข้างเคียงคือในช่วง สองถึงสาม ปีหลังรักษาอาจจะมีอาการเกิดขึ้นเช่นปัสสาวะหรืออุจจาระเป็นเลือดนะคะ อย่างไรก็ตามการก่อนทำการรักษาแพทย์จะแจ้งชี้แจงผลข้างเคียงของการรักษาแต่ละแบบให้ทราบนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้แล้วก็สอบถามจากแพทย์ผู้จะทำการรักษานะคะ แพทย์เจ้าของไข้ของเรานั่นเอง ฟังไปแล้วก็เครียดนะคะ แต่ว่าจริงๆนะคะ ตรวจเจอก่อนดีมากในกลุ่มที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สุภาพสตรีเราควรไปตรวจแป๊บสเมียร์นะคะ เพื่อค้นหาเซลล์มะเร็งก่อนที่จะมีภาวะผิดปกตินะคะ หรือมีการลุกลามมากขึ้นสำหรับอาหารช่วยต้านมะเร็งปากมดลูกค่ะ ตระกูลที่หนึ่งก็คือกลุ่มพืชผักผลไม้สีส้มจัดนะคะ เช่นแครอทมันเทศฟักทองนะคะ มีคุณสมบัติช่วยต้านการเกิดเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน ซึ่งสามารถเปลี่ยนนะคะ เป็นวิตามิน เอ เพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ วิตามิน เอ นี่แหละจากงานวิจัยนะคะ ในปี สองพันสิบสอง ระบุว่าเป็นวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แล้วก็ลดการอักเสบในเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ และที่สำคัญช่วยลดโอกาสการเกิดเซลล์มะเร็งหรือเนื้อร้ายได้ นอกจากนี้เหล่าสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแครอทมันเทศฟักทอง ผักผลไม้สีส้มนะคะ อย่างเบ อย่างแคโรทีนอยด์ ไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ที่พบในพืชผักตระกูลนี้ยังจัดเป็นส่วนที่ช่วยต้านเซลล์มะเร็งในร่างกาย แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมดลูกและมะเร็งปอดได้ด้วยนะคะ ว้าวนะคะ อาหารช่วยต้านมะเร็ง มะละกอค่ะ สีส้มเหมือนกันนะคะ อุดมเป็นวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ซึ่งนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฟลอริดานะคะ ได้ทำการศึกษาแล้วพบว่าสารอาหารเหล่านี้นะคะ ในผลมะละกอไม่ว่าจะเป็นดิบหรือสุกเนี่ย ป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ แสดงว่าส้มตำเราน่าจะช่วยได้นะคะ ด้วยการเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกหรือเซลล์ปกติที่ทำท่าว่าจะผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ก่อมะเร็งก็ดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ยังช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ และมะเร็งตับอ่อนเลยทีเดียวนะคะ แสดงว่าเจ้ามะละกอเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์อยู่นะคะ ทับทิมค่ะ ทับทิมมีส่วนช่วยเราต้านมะเร็งปากมดลูกนะคะ ด้วยกรดแอลลาจิกนะคะ ellagic acid ซึ่งเป็นกรดที่ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ รวมทั้งยับยั้งการขยายของเซลล์ผิดปกติที่อาจกลายเป็นเซลล์มะเร็งโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกายังบอกเพิ่มเติมอีกว่าสารเอลลาจิกในทับทิมสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงได้เป็นอย่างดีค่ะ แถมทับทิมยังมีไฟโตนิวเทรียนต์นะคะ ซึ่งเป็นสารพฤกษเคมีนะคะ ที่ต่อต้าน อนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อม กระตุ้นภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยป้องกันโรคอีกมากมายนะคะ แสดงว่าทับทิมเนี่ยสุดยอดเหมือนกันนะคะชาเขียวค่ะ ในชาเขียวประกอบด้วยโพลีฟีนอลนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูง ช่วยส่งเสริมเซลล์ ป้องกันอนุมูลอิสระที่จะไปจับกับ ดี เอ็น เอ นะคะ ส่งผลร้ายต่อเซลล์ปกติให้กลายเป็นเซลล์ร้ายที่เป็นมะเร็งนะคะ ดังนั้นการดื่มชาเขียวแบบไม่ใส่น้ำตาลและไม่ใส่นมหรือครีมเทียมเลยก็ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมาได้นะคะ ปกป้องมะเร็งได้ค่ะ บรอกโคลีนะคะ ในวารสารนะคะของ Postgraduate นะคะ Postgraduate นะคะ Medicine นะคะ เมื่อปี สองพันสาม เผยว่าบรอกโคลีเป็นผักที่มีฟลาโวนอยด์สูงมาก มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B ซึ่งจัดเป็นพืชผักสีเขียวที่มีคุณสมบัติต้านเซลล์มะเร็ง อย่างเช่นเซลล์มะเร็งปากมดลูกได้เป็นอย่างดี ว้าวว้าวว้าวนะคะ ห้าผักไปแล้วนะคะ หกถั่วนะคะ ถั่วมีโปรตีนสูงก็จริงนะคะ แต่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแคโรทีนอยด์ พืชตระกูลถั่วยังจะเป็น superfood ที่ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะถั่วมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ เช่นถั่วดำถั่วลิมานะคะ ถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วที่มีโฟเลตสูงอย่างถั่วแรน เลนเอ่อเลนทินนะคะ ถั่วลูกไก่ หรือจากงานวิจัยที่พบว่าผู้ป่วยโรค เอช พี วี นะคะ ก็คือกลุ่มมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีเซลล์ปากมดลูกผิดปกติแล้วนะคะ จะมีระดับโฟเลตในเลือดต่ำเมื่อเทียบกับเลือดของคนปกตินะคะ ที่ไม่ที่ไม่มีความเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูกนะคะ ดังนั้นต้องหากินกลุ่มอาหารสารอาหารที่มีโฟเลตให้มันสูงขึ้นนะคะ คราวนี้มาถึงผักใบเขียวค่ะ อย่างสลัดคะน้าผักขมบ๊วยเล้งนะคะ ล้วนแต่เป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ด้วยกันทั้งสิ้น ปกป้องเซลล์ร่างกายจากเชื้อร้ายที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ไม่เว้นแม้แต่เซลล์ร้ายที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก ดังนั้นพยายามทานผักเขียวๆกันเยอะๆนะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยทานผักวันละสิบแปดช้อน หรือประมาณเกือบหกทัพพีนะคะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำไว้นะคะ ก็ดีนะคะ เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจ ต่อมากระหล่ำพืชตระกูลกระหล่ำทั้งหลายกระหล่ำม่วงกระหล่ำดาวกระหล่ำดอก มีฟลาโวนอยด์และซีเลเนียมนะคะ สารช่วยกำจัดอนุมูลอิสระอีกตัวที่ว่าเด็ด เพราะพบว่าจากงานวิจัยคนที่ได้รับซีเลเนียม สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ไมโครกรัมต่อวันนะคะ ร่วมกับการได้รับวิตามิน เอ จะปกป้องมะเร็งร้ายได้หลากหลายชนิด รวมทั้งมะเร็งปากมดลูกด้วยนะคะ โฮเกนนะคะ เป็นสารอาหารที่ช่วยต้านมะเร็ง ไม่ได้อยู่ในพืชผักผลไม้เท่านั้น แต่ยังพบในธัญพืชอย่างโฮเกนและโฮลวีตนะคะ ได้อย่างดี เพราะโฮเกนเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ ทั้งครบถ้วนตามธรรมชาติ ทั้งให้เส้นใยอาหาร วิตามินเกลือแร่นะคะ แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนต์นะคะ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังมีอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อมะเร็งปากมดลูกได้ด้วยนะคะ ว้าว เก้าอย่างแล้วนะคะ ที่เป็นอาหารที่ปกป้องมะเร็งได้ คราวนี้มาถึงหอมกระเทียมค่ะ หอมกระเทียมเนี่ยมีซีเลเนียมเยอะ แล้วก็เป็นแร่มีกลุ่มแร่ธาตุวิตามินกรด และก็สารอาหารที่ป้องกันโรคได้นะคะ โดยมีคุณสมบัติต้านการอักเสบนะคะ ดังนั้นนะคะ ยังเปรียบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ด้วยนะคะ จึงปกป้องเซลล์มะเร็งเราได้นั่นเองนะคะ สาหร่ายทะเลค่ะ ก็ในนิตยสารนะคะ Japanese Journal นะคะ of Experiment Experimental นะคะ Experimental นะคะ Medicine นะคะ ระบุว่าหนูทดลองที่ได้กินสาหร่ายทะเลที่ชื่อว่าคอมบุ ถูกพบว่ามีการเจริญเติบโตของเนื้องอกอัตราลดลงกว่าเดิมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากผลการวิจัยก็ระบุว่าพืชจากทะเลอย่างสาหร่ายทะเลมีคุณสมบัติช่วยต้านมะเร็งเป็นอย่างดีนะคะ ญี่ปุ่นทำวิจัยเรื่องสาหร่ายทะเลนะคะ ก็โอเคนะคะ ลดการเกิดเนื้อเยื่อใหม่ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ เป็นกลุ่มของกรดไขมันนะคะ ที่ร่างกายมีในระดับต่ำ ดังนั้นเราต้องรับประทานเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งนะคะ ก็แสดงว่าเรามีกลุ่มโอเมก้าสามเนี่ยน้อยนะคะ จากการศึกษาพบว่า ดี เอช เอ หรือกรดโอเมก้าสาม มีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของ เอช พี วี ได้นะคะ ดังนั้นสาวๆควรกินไขมันโอเมก้าสามให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายอย่างน้อยก็วันละสามร้อยมิลลิกรัมนะคะ โดยเลือกกินอาหารประเภททะเลจากปลาทะเล เช่นปลาทูปลากระพงปลาสำลีปลาเก๋าปลาอินทรีปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลปลาทูน่านะคะ กลุ่มนี้ก็มีไขมันโอเมก้าสามเยอะกว่าปลาน้ำจืดนะคะ เป็นไงคะ อาหารเป็นยาจริงๆนะคะ อาหาร สิบสอง กลุ่มหมวด สามารถปกป้องเซลล์มะเร็งปากมดลูกได้ โอ้ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เราก็กลัวนะคะ พอเราอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป การตรวจภายใน แล้วก็ทำเปปสเมียร์เพื่อตรวจหาเชื้อมะเร็งปากมดลูกก็เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับผู้หญิงเราสมัยนี้ แต่ว่านะคะ การปกป้องตนเองด้วยการรับประทานอาหารเป็นยาก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ เหมือนที่บอกไว้นะคะมะเร็งไม่มีใครอยากเป็นหรอกค่ะ แต่ทุกคนเนี่ยมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายหมดเลย จากอาหารที่เราบริโภคเข้าไป แต่คราวนี้อวัยวะของผู้หญิงเราจะมีอยู่สองจุดที่มีปัญหา แล้วก็พบมะเร็งง่ายแล้วค่อยลามไปสู่อวัยวะอื่นก็คือเต้านมกับปากมดลูก ดังนั้นถ้าเราตัดวงจรแล้วก็ไม่ให้ลามก็คือเราต้องรับประทานอาหารเพื่อจะดีท็อกเอาเซลล์มะเร็งออกไปให้ได้ นี่คือคำตอบของการป้องกันตนเองนะคะการรู้ทันโรคเนี่ยเป็นส่วนสำคัญและเป็นหัวใจที่เราจะปกป้องตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บที่หนักหน่วงได้นะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็ติดต่อหมอปอได้ที่ Facebook นะคะ ดรวริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่กลุ่มสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับการส่งเสริมภูมิปัญญาทั้งด้านแพทย์แผนปัจจุบัน ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านและแพทย์แผนไทยนะคะ หมอปอก็เป็นสาขาที่สามของวัดคีรีวงศ์เพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านได้เรียนรู้เรื่องอาหารเป็นยา แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจนะคะว่าทุกวันนี้ชีวิตไม่ได้อยู่ได้ง่ายๆ มีแต่สารก่อมะเร็งเต็มไปหมด ดังนั้นเราต้องเลือกบริโภคให้เป็น แล้วก็ส่งเสริมตัวเองและคนที่เรารักให้ปกป้องตนเองให้ได้จากเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีไปด้วยกัน ถ้าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าพยายามรวบรวมมา อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นมะเร็งปากมดลูก อี พี ที่ห้าสิบแปดก็พูดเรื่องของการทำเคมีบำบัด แล้วก็การปกป้องตนเองนะคะ ก็ไล่เรื่องมะเร็งเต้านมมานะคะ แล้วก็มา รักษานะคะ ด้วยการผ่าตัด แล้วก็มาทำเคมีบำบัดนะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าหัวใจสำคัญก็คือความเข้าใจจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าคิดว่าดีนะคะ ฝากกดไลค์ให้หน่อย ถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ ส่งให้เพื่อนๆ ได้รู้เรื่องราวดีๆด้วยกันนะคะ หมอปอก็เหมือนมาเล่าเรื่องสุขภาพให้ฟัง โดยมีการสืบเสาะหาข้อมูลมาวิเคราะห์ ให้ทุกท่านได้รู้นะคะ ได้ทำความเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบอกทุกท่านว่าสะพานบุญแห่งการให้และการส่งต่อเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ